จับหัวโจกชอบขโมยชุดชั้นในแล้ว หลังพาสมุนแหกกรงหนีที่แท้เป็นไอ้แหว่งเรียกได้ว่าทำเอาหลายคนตามหากันสนั่นเลยทีเดียวค่ะ จนในที่สุดเจ้าหัวโจกลิงโรคจิตที่ชอบฉกชุดชั้นในพาพวกแหกกรงหลบหนีออกไปได้กว่า สองร้อย ตัว จนนายกเทศบาลเมืองลพบุรีจำได้แม่น เน้นสั่งให้เจ้าหน้าที่ตามล่าตัวจับเข้ากรงมาให้ได้ สุดท้ายสิ้นฤทธิ์ถูกใช้ยาสลบหลับอยู่บนหลังคาสูงก่อนที่จะเอาตัวลงมาได้อย่างทุลักทุเลสิ้นลาย ครั้งนี้ถูกครั้งเดียว ผลสรุปจับลิงแหกกรงสถานอนุบาลสัตว์เทศบาลเมืองลพบุรี ตั้งแต่ค่ำของวันที่ สิบหก พฤศจิกายน ได้ลิงกลับเข้ากรง สองร้อยสามสิบ ตัว ยังเหลืออีกเล็กน้อย คาดไอ้แหว่งหัวโจกถูกจับคงกลับเข้ากรงได้หมดอีกไม่นาน สุดท้ายความพยายามเป็นผลสำเร็จเมื่อชุดเฉพาะกิจได้ลิงตัวใหญ่ระดับหัวโจก พบว่าเป็นไอแหว่งเอเชีย ลิงโรคจิตที่ชอบขโมยชุดชั้นใน ซึ่งนายจำเริญสละชีพ นายกเทศมนตรีเมืองลพบุรี เมื่อเห็นหน้าชัดๆถึงกับอุทานชี้หน้า นี่มันไอแหว่งนี่หว่า ถึงได้จับตัวยากกว่าเจ้าหน้าที่จะนำมาได้ ใช้เวลากว่าครึ่งวัน หลังจากนี้ไอแหว่งจะต้องถูกขังเดี่ยว เพื่อไม่ให้เป็นเยี่ยงอย่างกับหัวโจกตัวอื่น ส่วนการปฏิบัติการจับลิงในขั้นตอนต่อไปหลังจากนี้ได้มีการเปลี่ยนแผนมาใช้ยาสลบเฉพาะในช่วงเช้าและตอนเย็น โดยจะใช้วิธีการตามหาลิงจากเบาะแสของประชาชนในพื้นที่ ซึ่งไม่สามารถล่ออาหารเช่นเดิมได้นั่นเองค่ะ